Lymphedema คือภาวะน้ำเหลืองคั่งนะคะ ซึ่งเกิดได้บริเวณหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือว่าหน้าท้องหรือว่าศีรษะคอก็ได้หมดเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดที่แขนนะคะ ก็จะพบว่าสาเหตุหลักๆเลย ก็จะเกี่ยวกับการรักษาของมะเร็งเต้านม อาการของภาวะ Lymphedema เนี่ยมีได้หลากหลายตั้งแต่เริ่มต้นต้องเช่น คนไข้รู้สึกว่าแขนบวมหรือตึงๆมากขึ้น หรือว่ามีอาการเมื่อยหนัก หรือว่ามีอาการเจ็บที่บริเวณแขนโดยที่แบบว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเจ็บอะไรนะคะ หรือว่าเป็นมากขึ้นก็จะมีเรื่องภาวะที่บวมมากขึ้นจนกระทั่งเราสังเกตได้ โดยที่บวมช่วงแรกๆอาจจะเป็นๆหายๆแต่ถ้าเกิดว่าไปทิ้งไว้ระยะนาน ก็จะมีการบวมโดยที่ไม่หายเลยก็ได้ค่ะ การรักษาของภาวะ Lymphedema ในปัจจุบันค่ะ 1 ก็ต้องตรวจวินิจฉัยก่อน หลังจากตรวจวินิจฉัยแล้วค่ะ เราก็จะทำการรักษาโดยการผ่าตัด แล้วก็การรักษาโดยการไม่ผ่าตัดค่ะ วิธีการโดยไม่ผ่าตัดเนี่ยก็จะใส่ปลอกแขน เพื่อจะทำให้รัดให้ไล่ทางเดินน้ำเหลืองมากขึ้น กลับมาเข้าสู่ร่างกายได้ หรือว่าการดูแลผิวนะคะ แล้วก็ลดภาวะที่จะทำให้แขนบวมมากขึ้น หรือว่าการติดเชื้อค่ะ ส่วนการผ่าตัดค่ะ ก็จะมีได้ตั้งแต่การผ่าตัดทำทางเชื่อมทางเดินน้ำเหลืองกับหลอดเลือดดำค่ะ เพื่อทำให้สามารถไหลกลับมาสู่ร่างกายได้ค่ะ ก็ทำให้ภาวะแขนบวมลดลงได้